ครับก็สวัสดีนะฮะทุกท่านนะก็ ตอนนี้อยู่อ่างเก็บน้ำคลองหลานะคลองหอยโข่งนะ ก็รถมากมายวันนี้มี meeting กันนะขับ enduro นะ วันนี้น่าจะสนุกนะฮะน่าจะขึ้นเขาผาดำนะวันนี้ไปติดตามกันยาวๆนะฮะ
ทีละสามคันห้าคันสิบคัน แล้วก็ไปไปไปจุกกันที่ที่ทางแคบๆนะครับนั้นแล้วไม่ต้องรีบนะครับ เราขี่แบบให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ ไม่แลกนะครับ บอกว่าไม่แลกนะครับ ไม่มีเงินรางวัลนะครับ ลูกทีมรู้แต่ถ้าเรามีเงิน
ดูรถมาดูรถนะรถโคตรเยอะนะวันนี้ นี่น่าจะเจ้าถิ่นนะ ครับนี่ก็จะเป็นการออกตัวนะวันนี้นะนักแข่งขันเอนดูโรมา คับคั่งเลยนะฮะวันนี้ ครับสวัสดีครับ ความพร้อมนะเดี๋ยวพาเดินดูรถนะแถวหน้านี่แถวหน้าคับคั่งด้วยสูตรนะ นี่ คับคั่งด้วยสูตรนะแถวหน้าให้เรา จะนะเอนดูโรเราจะปิดท้ายนะ นี่ นี่นะ โอ้โห นี่เขาจะเปิดปล่อยรถออกเป็นกลุ่มนะ จุดสามจุดสามนะจุดสามนะจะเป็นทีมอาดังนะ จะเก็บภาพทีมอาดังนะ ก็ในหลายๆชุดก็จะมีทีมงานเจ้าภาพนะฮะนำนำทางให้นะ นี่ชุดปาดัง นี่เจอไม่ได้นะฮะว่าเย่งขาดไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวเราได้คิดแล้วนะครับ เฮ้ยชุดปาดัง บวกดันทุรัน มาแล้วนี่ เอาครับตอนนี้ก็รอบของ พี่น้องจะหน้านะฮะพร้อมแล้วนะฮะก็จะไปจุดลอยนะ เอาแล้วพร้อมกันแล้วก็ไปนะ ก็เราจะเกาะกลุ่มทีมนี้นะฮะ เราจะเกาะกลุ่มกันนะฮะชนะ นี่เส้นทางของหลา งานนี้มีข้ามไม้ด้วยใครจะเล่นก็เล่นนะ <laughs> มีข้ามไม้ด้วยนะ นี่เส้นทางนะ เหมือนพามานวดยังไงไม่รู้นะ <laughs> เฮ้ย นี่มันสนามแข่งแอนโดโรชัดๆนะ <laughs> เออ ดูทางฮะ นี่ นี่ทีมชนะแอนโดโร คันนี้เป็นไงคันนี้คันสตาร์ทหลุด ก็มีน้ำย้อยออกมาน้ำอะไร อ๋อไม่แก้ที่มาซื้อ ก่อนสตาร์ทเอาเดียวเลย เอาไปต่อไปต่อ เราไปไม่ถึงไหนทีนะเพิ่งออกสตาร์ทเลยนะนี่ จุดสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะลงได้เบอร์ทางนี้ไปได้ <laughs> เราไปทางนี้เลย เออ ลงอยู่ได้ เออนี่นี่ทางคนฉลาด <laughs> ไม่ด้านทาย เล่งล้นบอ <laughs> ฮะ อยู่ในดงปาล์มนะฮะนี่ จะนะล้วนๆวันนี้เรามาซ่อมรถนะฮะ <laughs> วันนี้เรามาซ่อมรถนะคลองลา
เขาเรียกว่าจะนะรีเล็กไม่ใช่จะนะวิน
เออ เราจะรีเล็ก นี่ไอ้มาและเหล่า
ไม่ใช่จะนะวินเทจแล้วจะนะรีเล็ก
เอาไปเดินทางต่อเดินทางต่อ นี่ มีเจ้าภาพนำสองคนอยู่นะฮะรอเราอยู่เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะเอาแล้วนะฮะตอนนี้ ตามหลังนายสั้น นายสั้นวันนี้เด็ดมากนะฮะขับรถจาก นราธิวาสนะฮะ เอา โอ้ทีที่โชว์พลัง ทีที่โชว์พลังนะฮะ <laughs> ดวงชาติ เอาแล้วมามามาจะนะมาจะนะ มาจะนะเอาแล้วนะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น โอ้โห อ๋อยกล้อเลยนะ <laughs> ตอนนี้บ่ายสองแล้วนะฮะเราเพิ่งถึงนี่นะฮะ <laughs> มัวแต่จอดซ่อมรถทีมงานอยู่เนาะนี่ นาว่าเพื่อนเพื่อนจอด กินข้าวกันหมดแล้ว เป็นทางลงเขานะฮะ นี่ ถ้าขับขึ้นน่าจะมันนะฮะสายนี้ น่าจะมี อ๋อ อยู่บ้านกลางเขานะนี่จอดซ่อมรถเรียบร้อยขอบคุณเจ้าบ้านนะ ที่ช่วยเหลือนะนี่
ขอบคุณเจ้าบ้านที่เอื้อเฟื้อนะครับ
นี่
อ่า
น้ำเย็น
น้ำเย็นๆจากบ่อธรรมชาติ
ๆโอ้ย
น้ำเย็นๆจากบ่อธรรมชาติเอาได้หลังมือ
ทีทีสองร้อยประเดิม ไม่มีปัญหา อีส้ม มาแล้วฮะอีส้ม อีส้มอีส้ม เห็นว่าแรงไม่มีนะต้องไปช่วย อย่าให้ดับเอาไปหนึ่ง เอาด้วยเอาไปหนึ่งสอง เดินเครื่องด้วย
ได้ด้วย เอาไง หมดแรงมือ
<laughs> หมดแรงมือ <laughs> พักก่อน เออเดี๋ยวเราไปหมุนล้อให้ เดี๋ยว โอเค เหลาไปเลย เฮ้ยเฮ้ยนกลูกนกลูก เออ เออ เออ
ปล่อยปล่อย
ไม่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 
ไม่ปืนนะไม่ ไม่มันมันมันโชว์ผับพอดี
เฮ้
เขาว่าโบสุดขึ้นตัด
บายบาย
ขึ้นโน่นมันกว้าง
ฮะ โบนี้แกล้งแกล้งแอดมินเลยงานนี้ มันแกล้งมาดักไว้เดี๋ยวรู้หยาด
รอยแค่นั้นไม่แค่ลงที่ขั้นเดียว ทางทางนี้ขึ้นยากไหม
ทางนี้จากมาทางนี้
อ่า
เดี๋ยวลงแล้วทางนี้หรอกแรกทางนี้
อ่ามันชอบ
ไม่ติดเลย ไป
บ้างบ้านเรือเห็นใครก็ได้ช็อตเด็ดบ้างจัง
น้องน้ำเนาะเสียเลงโบนี้มันคุดลุ้มวาย ญาติ
เดิมๆก็ไปได้
ลุกมาเลยไล่คนกันจะมาถึงกุกกำปลุกกำปลุก
ตอนนี้บ่ายสี่บ่ายบ่ายสี่จะเข้าบ่ายห้าแล้วนะ <laughs> ยังอยู่บนควนอยู่เลย โอ้โหหมดแรงมากนะวันนี้ นี่คือชุดสุดท้ายนะ ทีมจันนะ รถพังไปสอง ส่งกลับ ตอนนี้น่าจะ กลับเข้าสู่ แหล่งน้ำแล้วนะ ทางจบแล้วนะตอนนี้ จะเข้าสู่จุดเริ่มสตาร์ทแล้ว เจอน้ำเหรอฮะ ข้างหน้าเจอน้ำ เอามาเกร โอเค พวันพวัน อันนี้ขาเจ็บอยู่นะฮะ ทวันติดทวันเล็กเดียว ออก ออกไหมอึบหนึ่งสองสาม ทวันเดียวที่เที่ยว ไประวังทวัน มาแล้วต้องให้จบเกมฮะนี่ฮะชนะ เพื่อนไปแบบไหนเราไปแบบนั้นนะฮะ เพื่อนไปแบบไหนเราไปแบบนั้นนะฮะ โอ้เพื่อนยกขึ้นรถหมดแล้ว เราเพิ่งถึงนะฮะโอ้ โห ชุดสุดท้ายจริงๆนะฮะนี่ โอ้โห ชุดสุดท้ายนะฮะเราละชนะนะฮะ ส่งมาสิบสามคัน โอ้โหโอ้โหฟังไปสามนะนี่ฮะชุดที่เหลือ โอ้โห
นี่บรรยากาศ ตอนเย็นนะครับ มาเลย สายแคมปิ้งของแท้เลยนะครับนี่ครับ <laughs> ครอบครัวสุขสันต์เลย ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเก็บวิดีโอหน่อยนะครับ อ๋อนี่นายของเรามาจากนราธิวาสเลยนะครับ
นราธิวาส
โอ้โห
ยิงงอครับยิงงอ
ยิงงอยิงงอ ต่อไปน่าจะได้พูดแขกแล้วนะครับ คือ รู้สึกเพื่อนเฟือมั่งวันนี้ครับ
รถพัง
รถพังครับ คนไม่พังแต่รถพังครับ
คนไม่พัง
อ๋อ เอา อ๋อนี่คนป่าครับคนป่า
ในในบอกเหตุผลแต่ไม่อยากลบวันนี้ดิ
เออเอาบอกเหตุผลสิ
เพราะอะไร
บอกสิ บอกบอกบอกในบางเตอร์ท้องถิ่นนั่นแหละ
บอกบอกไอ้เขาว่าว่าได้ที่ไม่ลบเพราะรถขาวมา
เออ
เพราะเพราะรถขาวลังกาลงมา
อันนี้สภาพคนหาดใหญ่ครับอ๋อจะเป็นอย่างเงี้ยคนหาดใหญ่
เฮ้ย
เออโอ้ย ยังไหว
มาละหมาดเสร็จแล้ว
กลับมาละหมาดคนแล้ว อันนี้ถามจริงๆวันนี้ล้มกี่รอบครับ ฮะ
สามรอบขึ้น
เออล้มไม่หยุดเลย
ดูนะครับเกียร์เกียร์หายแล้วเกียร์
เกียร์หายแล้วเกียร์ เกียร์หักหมดแล้วนะครับ
ก็เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้นะ ก็ ยังไงก็ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะฮะวันนี้ก็มันมากนะสนุกมาก กลับทีมสุดท้ายนะชุดสุดท้ายที่ตรงนี้นะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า